ต้องมีจริงๆตัวเนี้ย มันน่ารักมาก
น่ารักมากๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของเฟิร์นอีกแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนต้องรออยู่แน่เลยนะคะ คลิปแคคตัสน่ารักน่ารักวันนี้เฟิร์นพาเพื่อนๆมารู้จักกับน้อง Mammillaria Magallanii นะคะ หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Mammillaria lasiacantha เอส เอส พี Magallanii นะคะ ตัว เอส เอส พี เนี่ยย่อมาจากคำว่า subspecies นะคะแปลว่าชนิดย่อย ก็คือตัว Magallanii เนี่ยเป็นชนิดย่อยในเครือของ Lasiacantha อีกทีหนึ่งนะคะ ด้วยความที่หน้าตาเขาคล้ายคลึงกันมากๆนะคะ จะเรียกตัวน้องแม็กว่าเป็น Lasiacantha ก็ไม่แปลกนะคะ คือเขาเป็นสายพันธุ์เดียวกันเลยนะคะ ทุกคน ข้อสังเกตที่เห็นได้ค่อนข้างชัดก็คือน้อง Magallanii จะมีความแบบหนามชี้ๆมากกว่านะคะ ตัว Lasiacantha นี่หนามเขาจะเรียบโค้งไปกับต้นเลยนะคะ แต่ก็มีบางต้นเหมือนกันที่ไม่ได้เรียบโค้งนะคะ อีกอย่างที่พอจะแยกได้ก็คือดอกนะคะ ตัว Magallanii เนี่ยดอกมันจะค่อนข้างมีสีขาว แล้วก็จะแบบเล็กกว่า จะมีความกลีบแหลมๆมากกว่าด้วยนะคะ ฤดูนี้นะคะก็เป็นช่วงที่น้องกำลังออกดอกแบบบานสะพรั่งเลยนะคะ ทุกคน บานแบบน่ารักมาก น่ารักมากๆ คือแบบว่าเห็นแล้วแบบ โหฟินนะคะ น้องออกดอกแบบว่าเป็นมงกุฎรอบๆเลยนะคะ ก็มีบางต้นเหมือนกันที่แบบดอกบานพร้อมกันรอบๆหัวเลยโคตรสวยอะ สวยมากจริงๆนะคะ ลักษณะดอกของเขานะคะ ส่วนใหญ่จะมีสีขาวออกครีมครีมเหลืองๆนะคะเพื่อนๆ อาจจะมีบางต้นที่มีแบบว่าไส้ในสีแดง สีอมเลือดหมู หรือว่าออกเหลืองๆส้มๆ เกสรสีเหลืองซะส่วนใหญ่นะคะ มีกลีบค่อนข้างแหลม แต่ก็จะมีบางต้นที่เป็นกลีบมน มีน้อย ถือว่ามีน้อยน้อยมากนะคะ เท่าที่มีร้อยต้นนี่มีดอกกลีบมนอยู่ประมาณเอ่อสองต้นสามต้นประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าหาได้ยากนะคะเพื่อนๆดอกเขาเนี่ยก็มีหลายสีเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวออกครีมครีมนิดนึง แล้วก็จะมีเส้นๆข้างในนะคะ เป็นสีออกแบบชมพูอ่อน แต่บางต้นก็ชมพูเข้มนะคะ นี่เห็นไหมอย่างต้นนี้ บางต้นก็จะมีแบบสีแดงๆข้างในนะคะ
ก็จะทำให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างต้นนี้ ชอบอะที่เป็นแบบสีแดงๆข้างในอะค่ะ
บานวันแรกดอกก็จะเล็กๆแบบนี้ เสร็จปุ๊บบานวันต่อๆไปดอกก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ จะแบบนัดกันออกนะคะ ก็คือแบบนี้เลย <laughs> แล้วก็ดอกเนี่ยวันแรกจะมีสีเข้มนะคะ แล้วก็จะจางลงในวันถัดมาสังเกตนะคะ เห็นไหมนี่คือต้นเดียวกันสีดอกยังต่างกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่พวกแมมจะเป็นอย่างนี้ เห็นหัวแดงๆตรงนั้นไหมคะ เห็นไหมตัวนี้แดงมากเลยอะตัวนี้หัวค่อนข้างแดงมากเลยนะคะ ดอกก็น่ารัก แล้วก็กลีบมนแบบนี้จะพบได้น้อยกว่ากลีบแหลมๆนะคะ กลีบแหลมๆจะพบได้เยอะมากกว่าค่ะ เขาก็จะบานแข่งกันแบบนี้ค่ะทุกคน เวลาปั่นเกสรก็จะแบบเหนื่อยมาก <laughs> เพราะว่าเขาบานพร้อมกันนะคะ <laughs> เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม เพื่อนๆเห็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไหม อันนี้คือตุ่มดอกที่กำลังรอบานอยู่ทางนั้นเลยนะคะ แน่นมาก คือถ้าเกิดบานพร้อมกันนี่มันจะสวยมากๆ แล้วก็น้องคนนี้เขาจะเป็นลักษณะที่ทรงสูงนะคะ คือเขามีลักษณะเป็นทรงกระบองนะคะ ก็คือเขาจะแบบสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเฟิร์นเอาให้ดูนะคะ มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ คือถ้าถ้าเราไม่ตัดให้เขาแตกฟอร์มกอ เขาก็จะสูงเขาไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่คนก็เลยจะนิยมนะคะ ตัดให้เขาเป็นฟอร์มกอโดยตัดประมาณนี้นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอเอง ส่วนหัวนี่ก็เอาไปชำต่อได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะดูไม่น่ารักใช่ไหม ช่วงที่เขาน่ารักอะเฟิร์นว่าเป็นช่วงที่ประมาณอย่างเงี้ย ยังกลมๆดิกๆอยู่แบบเนี้ย เนี่ยช่วงเนี้ยกำลังน่ารัก แต่พอมาช่วงเนี้ย เออ <laughs> ไปแล้ว แบบกู่ไม่กลับแล้วนะคะ แต่เขาก็มีความน่ารักของเขาอะเนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเลยจะนิยมปัดให้มันเป็นกอ แล้วก็เลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะมีตัวนี้ที่เฟิร์นสะสมไว้ เป็น Magallanii ฟอร์มกอนะคะ นี่น่ารักมากๆ คือน้องอ่ะเป็นกอตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็แตกหน่อออกมาเรื่อยๆ คือแบบบ้าหน่อมากนะคะ แตกจนรอบกอคือแต่ละต้นเนี่ยมีหน่อ สามสิบสี่สิบ หน่อได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือน้องไม่มีดอกเลยนะคะ ดอกไม่ออกเลย น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเอาแบบสารอาหารไปเลี้ยงที่หน่อเขาหมดนะคะ ดอกไม่มาเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นฤดูดอกแล้วนะคะ ดอกนี่ก็จะช่วงเนี้ยจะบานถึงประมาณช่วงเย็นๆเลยนะคะ อย่างตอนนี้ประมาณห้าโมงนิดๆแล้วยังบานอยู่เลยนะคะ สักประมาณห้าโมงกว่าๆกับหกโมงก็จะหุบสนิทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลักษณะเด่นของน้องคนนี้นะคะ คือเขาจะมีหนามที่ค่อนข้างชี้ ชี้ออกมาไม่ได้ไม่เชิงไม่ได้เรียบไปกับต้นมากนะคะ จะหนามเป็นชี้ๆออกมาอย่างนี้ แล้วก็เวลาจับนะเพื่อนๆมันจะรู้สึกถึงความเจ็บนะคะ แต่ไม่เจ็บขนาดว่าโอ๊ยคีดอะไรอย่างนี้ มันก็จะรู้สึกแบบระคายเคืองนิดนึง ก็ถือว่าก็ไม่ได้ปักเข้าไปแบบเนื้อของเรานะคะ แต่ว่ามันจะออกแบบตืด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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนามเขาจะเป็นสีโอรสนะคะ ข้อเนี้ยที่เฟิร์นชอบมากๆก็คือหนามเป็นสีโอรส แล้วหัวนี่ก็จะแดงพิเศษนะคะ จริงๆน้องคนนี้เขายังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักหรือเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะคะ ประมาณปีสองปีที่แล้ว เฟิร์นเคยเอาไปขายที่งานงานหนึ่ง แล้วแบบว่าตอนนั้นเป็นชำหน่อ ก็เอาไปขาย ด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นไม้หายากไม้ rare item นะนึกออกปะ เราก็ไปถามร้านข้างๆ ร้านข้างๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เราก็เลยไปขายที่ราคาห้าสิบบาท ต้นประมาณนี้เลย แต่ว่าเป็นไม้ชำหน่อนะคะ ที่เฟิร์นเอาไปขายตอนนั้นต้นละห้าสิบบาท แต่เชื่อไหมขายไม่ออกเลยอะ <laughs> มาตอนเนี้ยไซส์ประมาณเนี้ย ถ้าเป็นไม้ชำหน่อก็มี สามร้อยสี่ร้อย แล้วนะ ยิ่งถ้าเป็นไม้เมล็ดนะคะ แปดร้อยเป็นพันนะได้เลย กาลเวลาผ่านไปนะทุกคน มันก็จะมีกลุ่มแมมกลุ่มคนรักแคคตัสอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ก็มีหลายๆคนมาโพสต์ให้ทุกคนทำความรู้จักกัน ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นที่นิยมขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนดีใจกับน้องด้วยนะคะ แต่ตัวนี้ถือว่าโตค่อนข้างช้าเหมือนกันนะ ไม่ได้ไวมากเหมือนพวกแบบแมมขนนกเหลืองขนแมวอะไรอย่างนี้ ก็คือช้าแต่ไม่ช้าเท่าขนาดเลนต้านะคะ กว่าที่เขาจะให้ดอกได้นี่ค่อนข้างใช้เวลาดอกแรกมาตอนประมาณ อืม ถ้าจำไม่ผิดนะจะมันเกือบสองปีเหมือนกันนะคะ สองปีอะได้ ดอกแรกเพิ่งมาประมาณเดือนปลายเดือนพฤศจิกนะคะ ของที่บ้าน จากนั้นก็เรียกเพื่อนมาใหญ่เลย เพื่อนก็มาพร้อมกันบานสะพรั่งเลยนะคะ <laughs> ก็ถือเป็นไม้อีกตัวที่ควรค่าในการสะสมนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยยังไม่ออกสู่ตลาดมากนะ ก็คือยังไม่เป็นที่แบบกระแสนิยมอะไรมากมายนะ เหมือนพวกตัวขนนกขาว ขนนกเหลือง ขนแมวอะไรอย่างนี้ พวกนี้ก็จะเป็นที่นิยมมากกว่านะคะ เนื่องจากราคาถูก แล้วก็ผลิตได้ง่ายนะคะ แล้วก็โตไวด้วย แต่ตัวนี้ถือว่าโตช้าอยู่นะ กว่าจะได้ไซส์อย่างเงี้ยประมาณสองปีนิดๆ สองปีกว่าๆแล้วนะคะ กว่าจะให้ดอกกว่าจะโตกว่าจะผสมกันติดก็ใช้เวลานะคะ แล้วก็ด้วยความที่ ยังไม่เป็นที่นิยมมากมายนักนะคะ ก็เลยมีการผลิตออกมาได้จำนวนน้อยนะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่ง rare item ที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบสายแมม หรือว่ามือใหม่ที่กำลังตามหาอะไรที่แบบน่ารักน่ารักอยู่นะคะ ต้องมีติดบ้านไว้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาจะออกดอกแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้แหละจะเป็นเวลาที่เราจะทำเมล็ดกันนะคะ ตอนนี้เฟิร์นก็ยังไม่มีขายนะคะ คือก่อนหน้านี้ขายไปเยอะมากๆแล้วนะคะ ประมาณ เอ่อ น่าจะออกไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ ต้นได้นะคะ ช่วงที่ผ่านๆมานี้ แต่ว่าตอนเนี้ยงดขายงดจำหน่ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องออกดอกแล้ว น้องออกดอกแบบบานสะพรั่งเลยนะคะ หืม โคตรฟินอะ โคตรฟินจริงๆ คนที่เลี้ยงกระบองเพชรเราจะรู้กันเลย กว่ากระบองเพชรแต่ละต้นเนี่ยจะออกดอกบานสะพรั่งนี่มันใช้เวลามากๆนะคะ บางสายพันธุ์เราเฝ้ารอดอกทั้งเดือนทั้งปีก็ยังไม่บานนะคะ ก็เลยขออนุญาตลูกค้าขอเก็บไว้ทำเมล็ดก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีไม่เยอะ ยังมีอยู่แค่ประมาณเหล่านี้นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปีเนี้ยจะได้เมล็ดเท่าไหร่นะคะ เมล็ดก็ไม่แน่ใจว่าจะได้แบ่งไหม อาจจะมีแบ่งนิดนึงนิดเดียว แล้วก็ที่เหลือก็ขอเก็บทำเมล็ดต่อไปนะคะ ปีต่อๆไปนู่นก็น่าจะมีลูกๆออกมาให้เพื่อนๆได้ไปสะสมกันนะคะ สำหรับใครจะรอถึงตอนนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะไปหาซื้อที่อื่นก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้นะคะน้องก็กำลังออกดอก แต่เชื่อว่าพ่อค้าแม่ค้าเราคงไม่อยากจะขายเนาะ อืม ดูดอกดูความดอกซะก่อนนะคะ ดอกบานสะพรั่งมากๆ ใครจะอยากขายอะ ด้วยความที่น้องออกดอกเยอะมากๆนะคะ เราก็แบบปั่นจนเหนื่อยเลยอะจริงๆปั่นจนเหนื่อยเพราะว่าดอกแต่ละต้นอะมาประมาณ สี่ห้า ดอก หก ดอกบางต้นเป็นสิบดอกก็มีนะคะ ก็ปั่นข้ามต้นกันไปเรื่อยๆนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ปั่นนะคะ ก็จะเป็นพู่กัน หรือว่าถ้าใครชอบใช้ forceps ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ส่วนตัวเฟิร์นจะชอบพู่กันมากกว่า <laughs> เพราะว่ามันง่ายกว่านะคะ ด้วยความที่ต้นไม้เรามีเยอะมาก เราก็ใช้พู่กันมันจะค่อนข้างไวกว่านะคะ แต่ถ้าพูดถึงโอกาสติดอะตัวเนี้ยมีโอกาสติดมากกว่านะ เรานะคะก็ใช้พู่กันนะคะในการผสมเกสร โดยการจิ้มไปที่เกสรตัวผู้นะคะ ไปใส่เกสรตัวเมียอีกต้นนะคะ เกสรตัวเมียก็คือที่เด้งออกมาข้างบนนะคะ ที่แบบบานๆหน่อย ผสมตอนที่บานๆแฉะๆก็จะติดกันได้ดีนะคะ เขี่ยกันข้ามต้นนะคะ ต้นเดียวกันไม่ติดนะ แล้วสักประมาณ สองสาม เดือนนะคะ น้องเขาก็จะเริ่มติดฝัก เขี่ยวนทุกดอกเลยนะ ก็คือนี่เฟิร์นปั่นจนเหนื่อยเลยค่ะ ปั่นทุกวันเผื่อแบบว่าอาจจะมีการผิดพลาดติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ใครจะถนัด forceps ก็ใช้ forceps คีบเอาเกสรตัวผู้ มาผสมเกสรตัวเมียได้เลยนะคะ ได้เหมือนกัน มาพูดถึงเรื่องราคานะคะ ตัวนี้ถือว่ามีราคาที่ค่อนข้างสูงสำหรับพวกสายแหม่มนะคะ แล้วแต่สีหนามด้วย ถ้าหัวแดงมากราคาก็จะสูงขึ้นนะคะ แต่ถ้าหัวไม่แดงมากก็อาจจะแบบราคาไม่แพงมากเท่าไหร่นะเรื่องการเลี้ยงดูนะคะ น้องคนนี้ก็จะไม่ได้ต้องการน้ำมากสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะรดแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอนะคะ หรือว่าบางคนเขาอาจจะเลี้ยงแบบว่าไม่อยากให้น้องโตเลยอะไรเงี้ย ก็อาจจะสตาร์ไปสักสิบวันครั้งอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าพอโตแล้วมันก็จะยืดขึ้นมาอย่างที่เฟิร์นให้ดูนะคะ หลายคนก็เลยชอบเลี้ยงให้น้องแบบว่ากระปุกลุกมุกมิกน่ารักอยู่แค่นั้นนะคะ อย่างนี้ก็คือความปุ๊กปิ๊กนะคะ มันก็จะดูน่ารักเวลา ต้นขนาดนี้ใช่ไหม ดูดีน่ารักมากเลย แล้วก็ อันนี้คืออั้นนะคะ อั้น อั้นก็คือการที่ไม้อยู่ในกระถางเล็กเกินไปนะคะ คือควรค่าแก่การต้องเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ มันก็จะอั้นอยู่ แล้วก็พอเราไปเปลี่ยนกระถางนะคะ มันก็จะโตไวมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่รดน้ำเยอะนะทุกคน ส่วนลำต้นมันก็จะหายไป แล้วก็จะเหลือแค่ฟอร์มแบบหนามๆอะค่ะ มันก็จะดูแบบขนแน่นขึ้นนะคะ แต่ถ้าหลังเรารดน้ำเสร็จสักวันหนึ่งผ่านไป ก็จะรู้สึกเลยว่าต้นมันเต่งขึ้นนะคะ คล้ายๆกับขนแกะเหมือนกันนะคะ ส่วนดินปลูกเนี่ยก็ใช้ดินทั่วไปเลยนะคะ ดินปลูกแคคตัสทั่วไปเลยขอแบบโปร่งๆนิดนึง เป็นดินที่ปลูกแมมก็จะโอเคกว่านะคะ เลี้ยงแดดใต้สแลนจะดีที่สุดนะคะ ถ้าไม่มีสแลนก็ให้อยู่แดดสักประมาณครึ่งวันเช้าหรือว่าครึ่งวันบ่ายนะคะ อยู่แดดเต็มวันไม่ไหวนะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้จำเป็นต้องการแดดขนาดนั้นนะ ขอแดดให้น้องแค่สักครึ่งวันก็พอนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับน้อง Magallanii ของเราวันนี้นะคะ น่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบให้เฟิร์นทำคลิปแคคตัสบ่อยๆก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาเพื่อนๆมาดูแคคตัสน่ารักน่ารักอีกนะคะ ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่องใบเฟิร์นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆเฟิร์นต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องๆดอกเริ่มหุบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลาไปพร้อมกับน้องๆ Magallanii เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ